สะบายดี มื้อนี้มากับสาวลาวคนสวยพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวคนสวยสิพาพี่น้องมาแนะนำอันครีมอันแก้สิวแก้ฝ้า แก้จุดด่างดำพี่น้อง นี่สองอย่าง สามอย่าง มีอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน อีกอย่างหนึ่งลืม <laughs> นี่มีสามอย่างพี่น้อง นี่มีสามอย่างเลยพี่น้องเด้อ นี่สามอย่าง แก้สิว แก้ฝ้า แก้จุดด่างดำ แก้พวกเป็นกระดำๆ หนาๆ เฮากะหายพี่น้อง ชุดเดียวเห็นผลเลย แล้วก็มีสบู่นำพี่น้อง สบู่กะใส่ มันเป็นชุดเดียวกัน มีครีมสามอย่าง มีครีมสามอย่าง แล้วก็บัดนี้มีสบู่ก้อนหนึ่ง มันก็สิเป็นชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งบ่แพงพี่น้อง ชุดหนึ่งแค่ อันครีมกะกระปุกละ 100 กะสามกระปุกกะ 300 ค่าส่ง 39 บาทพี่น้อง แล้วบัดนี้ อันครีมกะ เว้าผิดอีกแล้ว <laughs> อันสบู่รวมอันชุดหนึ่งกะทั้งสบู่ทั้งครีมกะ 300 เท่าใดล่ะ 300 อัน บวกบ่เป็นแหละ อัน 390 เออ แม่นแหละ 390 389 บาทแม่นบ่ เออ สาวลาวกะไล่บ่เป็นพี่น้อง ไล่ไวบ่ค่อยนั่น สบู่กะ สบู่อันก้อนละ 50 บาทพี่น้อง สบู่ก้อนละ 50 บาท นี่กะกระปุกละ 100 ชุดละ 390 พี่น้อง แก้สิว แก้ฝ้า แก้จุดด่างดำ ใผอยากสวยอยากงาม ติดต่อมาหาสาวลาวได้เลยพี่น้อง ติดต่อมาหาสาวลาวได้เลย ใผอยากสวยอยากงาม อยากหน้าใสคือสาวลาว สาวลาวอะ ทาอันแต่งหน้าแต่เช้าๆ พี่น้อง ส่ำนี้ก็ อันนี้ก็ส่ำว่าเป็นหน้าสดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ส่ำว่าเป็นหน้าสดแล้ว เพราะว่าแต่งหน้าแต่เช้าๆ แก้สิวแก้ฝ้า ฝ้าออกแน่นอนเลยพี่น้อง อันจุดด่างดำออกแน่นอนเลย อันนี้ขนาดสาวลาวหน้าบ่ได้เกลี้ยงแบบนี้เลยพี่น้อง อันนี้สาวลาวฟันธงเลย เพราะว่าสาวลาวใช้เอง สบู่กะเวลาเฮาอัน บ่ได้ถูแต่หน้าได้อย่างเดียวพี่น้อง ถูโตก็ได้ มันก็สิเป็นผิวนิ่ม ผิวนวลเลยพี่น้อง คือผิวเด็กน้อยเลย นิ่มๆ นวลๆ เลยน่ะ มันก็ใสขึ้นมาพร้อมเด้พี่น้อง ผิวขาวขึ้นมานำ แล้วบัดนี้ เวลาเฮาทานี่นะ อันนี้กลางคืนนะพี่น้อง อันนี้กลางคืน หรือเฮาสิเอาไข่มุกผสมกันก็ได้ กลางคืนเฮาสิผสมกันก็ได้ บัดนี้มากลางเว็นเฮาก็เอาสองอย่างอันนี้ผสมกัน กันแดดกับไข่มุกพี่น้อง นี่ หรือกลางคืนอยากทาสองอย่างอันนี้ก็ได้ แล้วแต่ บางคนก็ทาแต่ขมิ้นกลางคืน กลางเว็นสองอย่างอันนี้ มันแล้วแต่แต่คนอยากใช้ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยพี่น้อง แต่อันนี้ใช้ได้แต่กลางคืนพี่น้อง เพราะว่าไข่มุกน่ะ มันใช้ได้ทั้งกลางเว็นทั้งกลางคืน ได้ทั้งสองอย่างเลยพี่น้อง ครีมแก้สิว แก้ฝ้า แก้จุดด่างดำพี่น้อง ชุดหนึ่งบ่แพงเลย 390 รวมค่าส่งแล้วเรียบร้อยพี่น้อง คำเอาแต่ครีมกะ 339 บาท รวมค่าส่งเรียบร้อยพี่น้อง แต่คำไผอยากได้ผลไวก็คือ เอาสบู่ไปนำ เป็นชุดไปเลย 390 รวมค่าส่งเรียบร้อยพี่น้อง สบู่นี่เฮ็ดให้ บ่แล้วกะ เฮาก็ต้องล้างหน้าแม่นบ่พี่น้อง ล้างหน้ามันก็จะได้สดใส ใส่ครีมไปนำ ก็จะได้เป็นสาว เป็นสาวอีกครั้งหนึ่งเลยพี่น้อง อันนี้บ่ลองบ่รู้เด้อพี่น้อง อันนี้บ่ลองบ่รู้ ของดีจริง ผ่าน อย. มาอย่างดีเลยพี่น้อง นี่ของดีจริง ของแท้แน่นอนเลยพี่น้อง อันนี้เพราะว่าใช้เอง เพราะว่าเคยใช้มา เคยใช้มาแล้ว เคยใช้ครีมอื่นๆ มาแล้ว บัดนี้หน้าสาวลาวพังแฮงเลย หน้าแบบอันนี้เลย ก็เลยบ่ใช้เลย บัดนี้พอมาเจอครีมอันนี้นะ ถูกใจเลยพี่น้อง ถูกใจเลย ชุดเดียวเห็นผลเลยพี่น้อง ชุดเดียวเห็นผลเลยอันนี้นะ ถ้าใผสนใจก็ติดต่อมาหาสาวลาวได้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก็มาพาพี่น้อง ใผอยากสวยอยากงามติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยพี่น้อง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวลาวคนสวยแหน่เด้อ ภาษาอังกฤษสาวลาวอ่านบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ <laughs> คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวลาวคนสวยแหน่เด้อ ไผสนใจกะติดต่อมาได้ สำหรับคลิปนี้กะสบายดี คลิปหน้าเจอกันใหม่ บาย ติดต่อมาได้เด้อนะ ไผอยากขาวอยากสวย ไผอยากเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งนะ ติดต่อมาได้เลยพี่น้อง ไผอยากงามคือแม่ค้า บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ <laughs>